สวัสดีครับ มาพบกับ TOYOTA REVO สองจุดสี่ Z Edition สี่ ประตูเกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบ คันนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ครับ ผ่อนตกงวดละ เก้าพันเก้าร้อย ครับ เจ็ดสิบสอง งวด หรือ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ แปดสิบสี่ งวด ลูกค้าเครดิตดีได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ คันนี้รถสวยบางเดิมครับ มือเดียวป้ายแดงครับ สีขาวสวยงามๆครับ มาพร้อมแม็กแต่ง ที อี สามสิบเจ็ด ขอบ สิบแปด ทรงยีราฟแคะเลยครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถสวยบางเดิมครับภายในสีดำสวยสะอาดเรียบร้อยครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีจอ Android นะครับ คันนี้สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันครับ เส้นกาญจนาภิเษกสนใจโทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ สาม สอง แปด สอง เก้า ครับ